มองตรง
Strawberry. <laughs> กล้วย
ขอขวด
It's orange juice.
เปิดกลับมาส้ม
ส้ม
มังคุด
มะพร้าว มะพร้าว มังคุด นกฮูก that dog. Strawberry.
เอามองพี่สิมอง จะดูตัวเองใช่ไหม อันนี้จะดูตัวเอง
Strawberry. Strawberry.
อ่ะแล้วอะไรอีก
Apple. กล้วย
Daddy ตด <laughs> Daddy ตดเหรอ มะม่วง
มะม่วง
ช้าๆก็ได้ค่ะไม่ต้องรีบ
Cherry. Cantaloupe.
แคนตาลูป
Cantaloupe. Coconut.
มะพร้าว
มะพร้าว ปุ๊บปุ๊บ
ทุเรียน
ปุย
บูผูอะไร เฮ้ยอย่าข้ามดิ ทีละหน้า ไหนเปิดดีๆ ทุเรียนแล้วอะไรต่อ
ทุเรียน
นี่อะไรเนี่ย
Cantaloupe.
ไม่ใช่
Cantaloupe.
ฝรั่ง
Cantaloupe.
โน่ฝรั่ง
<laughs> ฝรั่ง
ไหนฝรั่งนี่ป่ะฝรั่งน้อยเนี่ยฝรั่งเนี่ยฝรั่งคนเนี้ย
ฝรั่ง No. Everything's ฝรั่ง Mama, are these grapes?
องุ่น
องุ่น
ขนุน
ขนุน
อะไรนะ
Look
ลองกอง
ลังกอง ชมพู่ Orange
ส้ม
ส้ม
เปิดกลับมาส้ม
ส้ม
มังคุด
มังคุด มังคุด
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
มะละกอ
มะละกอ
สาวรส
สับปะรด
ไม่ใช่สับปะรดสาวรส
สับปะรด
เงาะ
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 แตงโม
แตงโมชมพู่ แตงโม pineapple แคนตาลูป แคนตา
แขนส่งไม่ได้
เขียว
มะพร้าว
มะพร้าว มังคุด
ขอขวด
It's orange juice.
พูดด้วย
นกฮูก that dog.
เริ่มก ไก่ใหม่
เอ้ยก ไก่ ฮานฮูแตกโต
เฮ้ย เริ่มใหม่เลย กระโดดข้ามได้ยังไง
เอ้ยก ไก่ขอไข่นิ้วลาขอขวดคอนนาวขอควายข้านาฮานฮูแตกโต
ตลกแหละ ตลกแหละ
ฮูแตกโต
เท่าไหร่จ๊ะ
ทำไมจ๊ะ
ตุ๊กตุ๊กจอดรับ
ตุ๊ดตุ๊ดจุงจุงนะ
ถามกลับก่อนว่า
ตรงรับตรงล่าง
กี่บาท
กี่บาท
ไปมา
ประมาณ
ราคา
ราคา
ต่อคัน
มึงคัง
ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก
วิ่งไว
วิ่งไว
หากใจ
หับชัย
ไหวหวั่น
ไว้หวัง
รีบแล่น
วิ่งเล่น
จับแน่น
จับแน่น
เข้าไว้ ก่อนกลับ
กองกลับ
บ้านมา
บ้านมา
ข้าวของล้นมือ
ข้างของน้องมีมือ
ล้นมือ